สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เราจะมาลองใช้สูตรล็อกเป้านะคะ เป็นสูตรที่เพื่อนๆแนะนำมาก็คือเติมเงินนะคะ 375 บาทเข้าไปปุ๊บนะคะ ซื้อ bet 5 บาททันที คือตรงอัตราการชนะเนี้ยต้องเป็น 96 97 98 99 ให้มันขึ้นสีเขียว วิธีการก็เหมือนเดิมเลย เรา reset จนกว่ามันจะขึ้นสีเขียว แล้วเราก็ค่อยกดเข้าไปเล่นนะคะ กดเข้าไปปุ๊บซื้อเลยนะ ซื้อเลย ซื้อเท่านั้นนะคะ ซื้อใน bet 5 บาทนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคจากเพื่อนนะคะ จากสมาชิกเนาะอ่ะ อัตราการชนะ 96% นะคะ มันเด้งสีเขียวแบบนี้แล้วนะคะ กดเข้าไปปุ๊บ เรากำลังลากอันนี้มาให้ทุกคนดูว่าอันนี้มันคือยูทจริงนะจ๊ะ <laughs> เราเล่นในคอมเนาะ อ่ะ ยูทจริงๆนะคะ มีแถบเมนูแบบนี้เนาะ อ่ะ ไปเลยค่ะ ทุกคนจะได้สบายใจนะคะ ยูทจริงในการเล่นเนาะ อ่ะ กดเข้าไปแล้วก็กดซื้อใน bet 5 บาททันทีนะ อันนี้เราอยู่ bet 3 บาทนะ ขึ้น bet 5 บาทแล้วกดซื้อทันทีนะ เพื่อนที่เขาแนะนำมาเนี่ยเขาเติมเงินเพียง 375 บาท แล้วเขาก็ทำเทคนิคนั้นนะคะ reset จนกว่าจะเจอ 96 97 98 99 แล้วกดเข้ามาในห้องนะคะ ตลาดแล้วซื้อเลย ดูกันว่าจะได้ผลหรือเปล่า EP 1 เราจะเอาคลิปนี้ลงทำ EP 1 เราจะทำจนกว่ามันจะแตก เราจะดูว่าไปจนถึง EP เท่าไหร่ที่มันจะแตก <laughs> เราซื้อไป 375 ถ้าได้ 376 ก็ถือว่ากำไรนะคะ กำไร 1 บาท <laughs> เอามาดูกันค่ะว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ ซื้อใน bet 5 บาทใน EP ที่ 1 เนาะ มาดูนะ เอ้ย อย่าเกลือ อย่าเกลือ คุ้นๆนะทำไมมันดูคุ้นๆ เหมือนจะโดนอ่ะ เอ้ย เอาน้อย มะนาวแพงนะ ช่วงนี้ เอ้ย เอาน้อย เอ้ย เอาน้อย เอ้ย เอาน้อย หุย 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 ทุกคน ว้าย ทุกคนจริงๆ มันได้จริงๆด้วยอะ <laughs> เฮ้ย ไม่ธรรมดาน่ะ แต่ว่าเพื่อนบอกว่ามันทำได้แค่วันละ1ครั้งเท่านั้น ห้ามทำบ่อย เพราะมันไม่ได้แตกบ่อยอะไรอย่างนั้นค่ะ เพราะเขาก็เคยลองทำมาแล้วนะคะ เฮ้ย มันได้ว่ะ เรากะว่าคือถ้าอันเนี้ยไม่ได้อะเราจะมี EP 2 3 4 ให้ทุกคนดูว่ามันจะได้ตอนไหนด้วยนะ เมื่อกี้คือคิดไว้แล้ว แล้วมันได้ตั้งแต่ครั้งแรกไม่ต้องมี EP 2 เลยจ้า จบตั้งแต่ EP 1 เอามาดูกันนะคะ โอ้โห แบบนี้นะคะ สวยมาก ทุกคนและตอนนี้เป็นเวลา 4:18 นาทีนะคะ 4 โมงเย็น เราเล่นเนี่ย ได้กำไรเลยอะ971 ไม่ใช่กำไรน้อยๆนะทุกคนกำไรประมาณเกือบ600นะ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะคะ สูตรนี้นะคะ ก็ สามารถเอาไปเล่นกันได้ไปลองกันได้ทุกคนจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้อง bet 5 บาทด้วย แล้วแต่งบของทุกคนอาจจะเป็น bet 1 บาทในราคา 75 ก็ได้ bet 2 บาทก็ได้นะคะ เราคิดว่าแบบนั้นเนาะแต่วันหลังเราอาจจะมาลองทำ bet 1 bet 2 bet 3อะไรแบบนี้ให้ทุกคนดูดีกว่า อันนี้เป็น bet 5ที่เขาแนะนำมาเลยเนาะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้ก็ถือว่า ภารกิจสำเร็จใครมีสูตรอะไรเทคนิคอะไรพิมพ์บอกเรามาได้ในคอมเมนต์อยากให้เราเล่นห้องไหนลองเล่นห้องนี้สูตรนั้นสูตรนี้ให้ดูหน่อยจะเล่นให้ดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับเราด้วยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย